กันเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ได้ออกซ้อมนกยามมื้อแลงครับผม เอานกใหม่มาลองเบิ่ง นกคูอ่างเสียงน้อยครับพี่น้อง โอ้น่าฮักหลายพี่น้องน้อยๆขอรอว่าตุ๊กตา <laughs> โตก็น้อยเสียงก็น้อย เออใครอยู่เพิ่นเล่นนะครับเนาะ เป็นเดินตลาดพี่น้องนี่ ตลาดหมู่บ้านเนาะครับผม เออเอาเพิ่นมาซ้อมลองเบิ่ง ว่าสิออกป่ามื้ออื่นเช้านี่ ก็เลยเอาออกมาลองเบิ่ง ก็ขันอยู่พี่น้องปากเบาดีอยู่ครับผม อ่า เจ้า พูนทรัพย์ครับผม เอา มื้ออื่น จะได้กำขาบ่มาลุ้นนำกันเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อนี้เอาออกมาซ้อมหันเขาท่าแล้ว ครับ เจ้าพูนทรัพย์ พี่น้องตัวน้อยๆขอรอ เรียนดีดอกครับถ้าเบิ่งมื้ออื่นนะครับเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็ซับอ่างหนุนอ่างเพิ่นดีเพิ่นธรรมดาเดิ อ้ามาใส่หมาหน่อยตัวนี้ เอาท่าอยู่พี่น้องเอาลูก คู่อ่าง เจ้าพูนทรัพย์มื้ออื่นสิไปเก็บเชยเลยครับผม ขึ้นโคกขึ้นป่าพุ่นละ อ่าเอามื้อนี้ก็สิได้ขอตัวก่อนพี่น้องค่ำแล้ว ออกมาลองเบิ่งซื่อดอกว่าสิขันให้บ่เนาะ พี่น้องขันอยู่ เจ้าพูนทรัพย์มื้ออื่นจับเฉลยครับผม ครับผมสวัสดีครับ